โอเคทุกคนสวัสดีครับ <coughs> เฮ้ยเสียงแปลกๆเมื่อกี้ เล่นเสียงนะทุกคน เอเลี่ยนฮันเตอร์ทุกคนทุนห้าร้อยห้องจูเนียร์ ไป เอาเขาหน่อยอุ้ย แล้วแตกเฉยเลย โอ้โหเฮียคุ้มไหมเนี่ย ไป เอาเป็นคูณสองนะครับ ไปทุกคน คุ้มป่ะวะเนี่ยเฮ้ยคุ้มแล้วตัวใหญ่มา ได้เยอะมากทุกคน คุ้มครับคุ้มครับ ขอหนังสือหน่อยหนังสือหนังสือโหหนังสือไม่ได้ นั่นลดเลยจากหกเจ็ดร้อยทุกคนโอ้โห ลดเพราะหนังสือเลยครับ เอ้ยผมยิงไปโดนตัวไหนอะ ของเราเหรอ สวยครับเป็นของเรานะทุกคน แต่หมีหมีใหญ่สวยอยู่ <coughs> มา <coughs> ฝั่งขวา เอเลี่ยนล่วงหน่อย โอ้โหห้าร้อยแล้ว โอเคได้อยู่ ขอตัวใหญ่มา ไม่ใช่ของเรา ไปยิงต่อ เอ้ยไปกดโดนอีกแล้ว อ๋อเราได้เบสฮาวเหรอโอเคได้เบสฮาว นะก็ยังดีครับ ขอหนังสือได้ไหมเนี่ยหนังสือเนี่ย โอ้โหโดนเอาแล้ว ช้างก็ไม่ได้ ผมไม่ได้อะไรเลยทีเนี้ย ได้เบทฮาวเยอะ เฮ้ยสวยอยู่ขึ้นมาห้าร้อยกว่าทุกคน เบทฮาวมาสักสามร้อยเลิกเลยมา มาสักสามร้อยเลิกเลย โอ้โหน้อยมากร้อยยี่สิบเอง มาทุกคนยิงต่อครับขอตัวใหญ่ตัวเดียวมาตัวใหญ่ โอ้ยของใครของเราปะคูณห้าเลยทุกคนสวยเลยเลิกเลยครับทุกคนอุ้ยบวกพันหนึ่ง ก็ทุนห้าร้อยบวกพันห้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับพอแล้วทุกคน